สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของพุทธสาวกและชาวพุทธตัวอย่าง ก่อนที่เราจะเรียนเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่าพุทธสาวกและชาวพุทธตัวอย่างกันก่อนนะคะ พุทธสาวกคือสาวกของพระพุทธเจ้าที่เป็นพระอริยบุคคล เกิดในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ และชาวพุทธตัวอย่างคือ ชาวพุทธรุ่นหลัง ซึ่งเกิดในสมัยหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว อาจจะไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลก็ได้ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ประวัติของพุทธสาวก และชาวพุทธตัวอย่างที่มีชื่อว่า พระราธสาวก และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และสมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิโนรสนั่นเองค่ะ ท่านนักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
พุทธสาวก มาดูประวัติพุทธสาวกกันนะครับ พระราธะหรือผู้ว่านอนสอนง่าย พระราธะเกิดในตระกูลของพราหมณ์เศรษฐีในกรุงราชคฤห์เมื่อย่างก้าวสู่วัยชรา ถูกภรรยาและบุตรทิ้ง ไร้ที่พึ่งพา ต้องมาอาศัยอยู่วัดเวรุวัน พึ่งข้าวก้นบาทประทังชีวิต ต่อมาราธะพราหมณ์ ปรารถนาจะอุปสมบท แต่ไม่มีผู้ใดอุปสมบทให้ทำให้เกิดความทุกข์ใจ ร่างกายสู้ผอม พระพุทธเจ้าทรงเห็นจึงได้ตรัสถามจนทราบความ พร้อมทั้งรับสั่งถามพระภิกษุในวัดเวรุวัน มหาวิหารว่า พระภิกษุรูปใดระลึกถึงคุณของราธะพราหมณ์ที่เคยทำไว้บ้าง พระสารีบุตรที่อยู่ในที่ประชุมนั้นได้กราบทูลว่า ราธะพราหมณ์ผู้นี้เคยใส่บาตรในขณะที่บิณฑบาตด้วยข้าวทัพพีหนึ่ง พระพุทธเจ้าจึงได้ให้พระสารีบุตรเป็นผู้อุปสมบท ทารพราหมณ์ด้วยวิธียติจตุตกรรม เป็นการอุปสมบท โดยใช้มติของสงฆ์ในการรับเข้าอุปสมบท ซึ่งพระราธะถือเป็นพระภิกษุรูปแรกที่อุปสมบทด้วยวิธีนี้ พระราธะเมื่ออุปสมบทแล้วได้น้อมรับโอวาทของพระสารีบุตร ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ไปปฏิบัติอย่างอ่อนน้อม เชื่อฟังด้วยความเคารพ ปฏิบัติจนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ถึงแม้พระราธะจะอุปสมบทตอนที่อยู่ในช่วงวัยชราแล้ว แต่ก็เป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย แนะนำสั่งสอนหลักธรรมอย่างไร ท่านก็ปฏิบัติตาม นักเรียนครับ คุณธรรมที่ควรนำไปเป็นแบบอย่างคือ เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ปฏิบัติตามคำแนะนำสั่งสอนของครูอาจารย์นะครับ มาดูพุทธศาสนิกชนตัวอย่างกันนะครับ พุทธศาสนิกชนตัวอย่างคือ ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาสำหรับชั้นนี้นักเรียนจะได้ศึกษาดังนี้นะครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตกับพระนางเสือง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงศึกษาเล่าเรียนอยู่ในสำนักสุกะทันตะฤาษีณเมืองละโวหรือลพบุรีนะครับ พระองค์ทรงใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียนเป็นอันมาก จนกระทั่งเมื่อพระชนมายุ 36 พรรษา ได้ครองราชสมบัติต่อจากพ่อขุนบานเมือง พระเชษฐา และเป็นรัชกาลที่ 3 ในราชวงศ์พระร่วง ที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัย พระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา คือพระองค์ทรงนำพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราชมาเผยแผ่ยังกรุงสุโขทัย อิทธิพลของพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทได้เข้ามามีผลต่อการเมืองการปกครองในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นอย่างยิ่ง ได้ก่อให้เกิดประเพณีและวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น พิธีวันวิสาขบูชา พิธีทำบุญเข้าพรรษา ออกพรรษา การทอดกฐิน พิธีจองเปลือง หรือลอยประทีป การเผาเทียนเล่นไฟนะครับ นอกจากนั้นพระองค์ได้ทรงอนุญาตให้มีการสร้างวัดเป็นจำนวนมาก ส่งเสริมให้ประชาชนทำบุญ ทำทาน รักษาศีลนะครับ คุณธรรมของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่ควรนำเป็นแบบอย่างคือ ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม ทำให้ประชาชนในสมัยสุโขทัยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข พร้อมกันนั้นพระองค์ยังได้เป็นแบบอย่างในการเป็นองค์อุปถัมภ์ศาสนา และส่งเสริมให้ประชาชนของพระองค์อยู่ในศีลและปฏิบัติธรรมตลอดสมัยของพระองค์นะครับ สมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส สมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าวาสุกรี เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 และเจ้าจอมมารดาจุ้ย สมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ทรงผนวดเป็นพระภิกษุในพุทธศักราช 2354 โดยมีพระฉายาว่า สุวัฒนรังสี จากนั้นทรงศึกษาเล่าเรียน ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร จนมีความรู้แตกฉานทั้งทางโลกและทางธรรม และได้ดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 7 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระอัจฉริยภาพในด้านศาสนาและวรรณกรรมได้แก่ ด้านศาสนา ทรงเป็นเจ้าคณะปกครองวัดในกรุงเทพมหานคร และทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราช รวมทั้งศึกษาวิเคราะห์พระธรรมวินัย เป็นที่ปรึกษาและถวายวิสัชนา พระราชปุจฉาต่างๆ ในรัชกาลที่ 3 มาโดยตลอด ด้านวรรณกรรม ทรงนิพนธ์วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น พระปฐมสมโพธิกถา ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก ลิลิตตะเบงพ่าย นอกจากนั้นพระองค์ยังได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ในฐานะปูชนียบุคคล บุคคลที่น่านับถือ ผู้มีผลงานโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมระดับโลก ประจำปีพุทธศักราช 2533 คุณธรรมของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรสที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างคือ ความขยันหมั่นเพียร หาความรู้ ปฏิบัติตนดีงาม มีความกตัญญูต่อพระพุทธศาสนานะครับ ความรู้เพิ่มเติม องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่น ด้านวัฒนธรรมระดับโลก ประจำพุทธศักราช 2533 นับเป็นพระสงฆ์รูปแรกที่ได้รับการถวายเกียรตินี้นะครับ
จากการที่นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าพุทธสาวกนั่นก็คือสาวกของพระพุทธเจ้าที่มีชีวิตอยู่ในช่วงที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ และบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่ง เช่น พระโสดาบัน พระอรหันต์ และพุทธสาวกมีหลายท่านสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จะได้เรียนรู้เรื่องของพระราธะ ซึ่งมีประวัติที่น่าสนใจและมีคุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างหลายประการ เช่น ว่านอนสอนง่าย มีปฏิภาณและเข้าใจอะไรได้เร็ว มีน้ำใจ ขยัน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และชาวพุทธตัวอย่าง เป็นบุคคลรุ่นหลังที่มีชีวิตอยู่หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วอาจจะไม่บรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่ง แต่การดำเนินชีวิตของบุคคลเหล่านี้เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน เช่น พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งพระองค์มีพระราชประวัติควรแก่การศึกษา และทรงมีคุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างหลายประการ เช่น ทรงมีความกล้าหาญ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และมองการไกล ทรงมีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา ทรงมีทศพิธราชธรรมในการปกครองประชาราษฎร์ให้มีความอยู่ร่มเย็นเป็นสุข และสมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิโนรส ซึ่งพระองค์มีพระประวัติควรแก่การศึกษา และทรงมีคุณธรรมที่ควรเป็นแบบอย่างหลายประการอีกเช่นกัน นั่นก็คือ ทรงใฝ่เรียนใฝ่รู้ ทรงวางพระองค์ให้เป็นที่เคารพนับถือของบุคคลอื่น และยังทรงเป็นปราชญ์เชี่ยวชาญและรอบรู้ในเรื่องต่างๆ นั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมนำคุณธรรมที่ควรเป็นแบบอย่าง ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของตัวเองด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน และเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ